ดีค่ะครัวคุณรุ่งมาอีกแล้วนะคะ มีคนสั่งอีกแล้วนะคะ มิทติ้งเพื่อนๆค่ะ ซื้อไปแจกเพื่อนๆได้เลยนะคะ จะเอาสองลูกสี่ลูกก็ได้นะคะ แพ็คหนึ่งสี่ลูกก็ห้าสิบบาทนะคะ สองลูกก็ยี่สิบห้าบาทค่ะ นี่ค่ะเพิ่งทำใหม่ๆสดๆนะคะโรยหน้าด้วยลูกเกดค่ะ อันนี้ค่ะที่เราทำเสร็จนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดิ่งติดดาวและ subscribe ให้นะคะ อย่าลืมอุดหนุนครัวคุณรุ่งกันเลยนะคะ สดๆใหม่ๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตานะคะ นี่ค่ะ สอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ สั่งล่วงหน้าหนึ่งวันเลยนะคะ เรายินดีทำให้ค่ะ สวัสดีค่ะ